สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่8มีนาคม2564ครับมื้อนี้ก็ ตอนแรกครับ5 โมงแลงครับมาไถรับจอบ4ไร่ครับนี่ไถ กสิมารีวิวมาบอกพี่น้องมาสอนวิธีการใส่ดาบ control ครับพี่น้องหลายคนสงสัยว่าใส่ยังไงสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับไปได้ผู้ดูแล้วก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็แนะนำมาได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องดาบ control ของ 3.50 นี่ มันจะเป็นขั้นสีแดงครับ control สีแดงครับดาบ control นี่ control สีเหลืองนี่เป็น control ธรรมดาครับ ผมสิบอกวิธีการง่ายๆครับ วิธีการนี่คือ ตัวใดอยู่บนมันที่สั่งการตัวนั้นครับ สมมุติว่า control ดาบ control นี่อยู่บนนี่ตัวสีแดงนี่อยู่บนอยู่บนหมายความว่าอยู่บนพี่ครับ ตัวอยู่ข้างล่างคือตัวสีเหลืองครับผมกดลงจำครับนี่พี่น้อง ผมกดลงจำ มันสิบ่สั่งการครับมันสิสั่งการตัวบนครับ มันสิสั่งการตัวบนเลย เท่ากับ ใส่ดาบ control นี่เขายกขึ้นมา คิดว่าเลขใดสีดีกับไทยไปเบิ้งเลขที่ประมาณที่8ที่9ที่10นี่นะครับมีตัวเลขบอกนี่ครับเห็นบ่นี่ผมก็ไถอยู่ประมาณนี้ครับ10 11นี่นะครับ โตคือบ่ใส่กันผมก็กดลงไปนี่ครับ control ธรรมดากดลงไปจำเลยครับเนี่ย control ธรรมดากดลงไปจำเลย มาที่นี่ พอเขาได้ตำแหน่งที่ดีแล้วล็อกไว้ครับบ่ต้องล็อกครับอันนี้มันก็บ่โยกนี่มันอยู่จังซี่เลยนี่ เฮาก็ ฮอดหัวงานแล้วเฮาก็บ่ต้องยกขึ้นยกลงนะครับเฮาก็ตั้งไว้จังซี่ล่ะ บ่ต้องยกขึ้นยกลงอีกบ่ต้องขยับมันอีกเพราะว่า 3.50 นี่มันมี auto ครับมีปุ่ม auto ด้วยพี่น้องดีนี่แหละ ดีกว่าหมู่ค่ายอื่น แต่ว่าก็บ่ได้บูลลี่ค่ายอื่นนะครับ ผมก็บ่ผิด หมายความว่ามันดีมันมีก็ ค่ายอื่นไหมครับพี่น้องนี่เบิ่งขี้ไถมันสิเป็นแผ่นเดียวกันไหมครับนี่ มันสิเป็นแผ่นเดียวกันเลยอ่ะ เพราะว่า ดาบ control นี่มันสิสั่งการตัวนี้ครับตัวน้อยๆนี่นี่แขนตัวน้อยๆนี่สิยัน ลูกสูบตัวนี้ยันตัวนี้เฮ็ดให้แขนกลางขยับครับ แขนกลางขยับตลอดนี่ขยับตึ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 บตลอดเลย แขนพอแต่แขนกลางขยับเราหางมันสิโยกครับบัดนี้มันโยกเหมือนเราเลี้ยงหาง ตลอดอะครับ พอต้องเข้าได้แล้วนะครับพี่น้อง เข้ากับไถไปเรื่อยเลย นี่ พอต้องเขาตั้งได้แล้วอยู่10อยู่11 12เนี่ยตัวสีแดงคือดาว control นะครับพี่น้อง พอต้องตั้งได้แล้วเขาไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยครับ เนี่ย เขาไม่ต้องมายุ่งเลยเขากด auto ครับ auto เลยกด auto เลยครับเด็ดหางมันจะยกขึ้นเองครับ เนี่ย เขาต้องหอดหัวงาน เอาสิลงเขาลงผาแล้วกด ตัวนี้ลงนี่ นี่ครับโอ้สดอะไรครับของสั้น นี่ครับพี่น้อง ถ้าเขา ใช้หอดสุดงานแล้วเขากด auto กด auto หางยกขึ้นเอง นี่ ใช้ไปสุดแล้ว สิลงสิลงมาเลยสิลง สิลงกับกดตัวนี้ กดตับ หางลง บ่ บ่ได้ไปยุ่งกับดามคอนโทรลเลยครับบ่ได้ไปยุ่งเลยเด้ คอนโทรลนี่ยังบ่ได้ไปยุ่งตั้งแล้วตั้งเลยครับตั้งไว้เลยเพราะว่ามันมีออโต้อยู่บ่ต้องไปยุ่งเลย เฮาก็ไถไปเรื่อยๆครับ ฮอดของงานแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็ไถต่อครับนี่ เพราะว่า 3.50 มันมีออโต้ครับ คันรุ่นๆก็มีกันครับ 45555 มีเบิด มีออโต้ครับสำหรับนิวฮอลแลนด์เนี่ย คอนโทรลตัวนี้ตัวสีแดงเขากดออโต้เลยเขาบ่ต้องไปยุ่งเลยครับตั้งแล้ว ตั้งในความลึกที่เขาต้องการแล้วนะครับ เขาไถไปเลย มันที่เป็นแบบนี้ครับนี่ งามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาครับนี่ดินแก่นครับพี่น้องฝนบ่ตกจักเทื่อ ผมเลยเอาของประมาณบ่ลึกครับเอาพอประมาณครับ นี่ครับ กับผาน CMT เฮานี่นะครับนี่มาตรฐานอยู่แล้วครับ CMT นี่แห่งไถง่ายครับนี่ เรียนเอาเลยครับนี่ เอามื้อนี้ก็ สิมา บอกพี่น้องส่ำนี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด แชร์ให้ด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ